เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่ายาก การดำรงชีวิตอยู่ของเหล่าสัตว์ ก็นับว่ายาก การที่จะได้ฟังสัทธรรม ก็นับว่ายาก การที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะเสด็จอุบัติขึ้น ก็ยิ่งยาก
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังคงได้โอกาสดีๆอยู่ที่นี่นะคะเราอยู่ที่นิรวานสถานโพธิกำจรคลองสิบสี่หนองเสือปทุมธานีค่ะ
อยากบอกว่า
เราได้รับโอกาสอันดีได้นั่งสนทนากับท่านอาจารย์ปัญญานิลวันโน ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตของคนเราอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นชีวิตที่ พึ่งพาอาศัยกันบ้างช่วยเหลือเกื้อกูลกันบ้างแต่บางครั้งบางคราวบางคนก็มองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตของคนเราเราดูแลตัวเองก็จะแย่อยู่แล้ว แล้วจะไปช่วยเหลือคนอื่น เออเราก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ ก็ทุกข์พอกันทุกคนก็น่าจะช่วยเหลือตัวเองกันไป ประมาณอย่างนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์ก็เลยขอโอกาสท่านอาจารย์ได้ กรุณาเมตตาเราชี้แนะบอกสอนในเรื่องนี้ในมุมมองที่เรามักจะคุ้นเคยกับคำว่าพรหมวิหารเจ้าค่ะท่านอาจารย์
การอยู่ร่วมกันเป็น หมู่มาก ก็จะต้องมีการเกี่ยวพัน ทีนี้ การที่เราจะเกี่ยวพันกับผู้อื่น ถ้าเกี่ยวพันด้วยใจรักใจสงสาร เกี่ยวพันแล้วมีใจที่พร้อมจะยินดี กับเขาเมื่อเมื่อเขาได้ประสบกับสิ่งดีๆ หรือมี ใจที่ไม่ถือสาถ้าเขา ทำอะไรที่ไม่ดี ใจของเราจะสบาย ถ้าเรามาพูดถึงพรหมวิหาร พรหมวิหารเป็นคุณธรรม ในทางใจชนิดหนึ่งที่มีระดับความประณีตบริสุทธิ์ สูงไปกว่าความ เป็นผู้มีใจอย่างเทวดา กระทำดีต่อคนอื่น มีความละอายต่อบาป เป็นผู้เว้นบาป เป็นผู้ใฝ่ความดี เป็นผู้ขยันกระทำสิ่งดีๆ ต่อคนนั้น ต่อคนนี้ ต่อสัตว์ การช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อคนทั้งหลายมันจะได้ส่วนอันเป็นบุญ ที่เกิดจากความดีงาม หรือที่เกิดจากการกระทำความดี คำว่าบุญเนี่ยมันมีบรรยากาศที่เมื่อเกิดกับใจคน มันทำให้ใจคนนั้นอิ่ม แล้วก็อ่อนโยนลงมา ทุกครั้งที่ไปทำดีกับอะไรก็ตาม การทำดีมันเป็นสิ่งที่สะอาด เพราะเป็นส่วนของกุศล ทำแล้วใจสะอาด พอสะอาดเขาจะให้ความรู้สึกอิ่ม ในความรู้สึกอิ่มสะอาดมันเป็นที่สุขสบาย จริงๆพรหมวิหารเป็นเรื่องประณีต ไม่ใช่ว่าใครอยากจะรักเอ็นดูใครก็จะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ใครจะสงสารใครก็จะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ใครจะพลอยยินดีอะไรแล้วมันก็จะพลอยยินดี ตรงนี้เป็นเรื่องความอ่อนโยนมากๆของใจ เป็นความอ่อนโยนมากจนมันไหลออกมาเองจากใจ ไม่ใช่เป็นการกระทำ อย่างเช่น เราไปเห็นคนเห็นสัตว์เนี่ย พอตาไปกระทบแล้วความรู้สึกรักมันไหลออกมา หูไปได้ยินเรื่องที่น่าเศร้าเนี่ย ความรู้สึกสงสารมันไหลออกมา นั้นเป็นการไหลออกมา เป็นความสงสาร เป็นความรักเอ็นดู เห็นหรือทราบว่าคนนั้นประสบความสำเร็จรุ่งเรืองพอได้ยินแล้วก็รู้สึกอิ่มใจด้วยที่เขาเป็นสุข มันไหลออกมา มันไม่ต้องกระทำ อันนี้เป็น คุณธรรมที่เกิดจากความอ่อนโยนของใจ นี่เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่ง ถ้ามีมากก็จะสงสัย สงสารได้ง่ายๆกับอะไรก็ได้ ไม่เลือกที่รัก ไม่เลือกที่ชังเลยล่ะ นั่นคือคุณธรรม ความพลอยยินดีก็มาจากใจเนี่ยที่มีแต่ความรักเอ็นดูในคนทั้งหลายเนี่ยอยากให้คนเป็นสุข พอเขาประสบสุขเราจะรู้สึกยินดีที่เขาได้มีความสุขยินดีเหลือเกิน เพราะไม่อยากให้คนเป็นทุกข์ นี่คือใจของผมเป็นห่วงแต่คนอื่น เป็นห่วงแต่คนอื่น ใจมันเริ่มทิ้งตัวเองไปอยู่กับคนอื่น เห็นใครก็รัก เห็นใครก็สงสาร ใครเป็นอะไรก็พอยินดี นี่คือมุทิตา กับคำว่าอุเบกขาเนี่ย อุเบกขาเนี่ย ในความหมายก็คือวางเฉย จริงๆจริงๆแล้วคำว่าวางเฉยนั้นใช้กับการที่ชีวิต ไปเจอไปประสบกับคนหรือสัตว์หรือ เหตุการณ์ที่ทำให้เรา มองเห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยน่ารังเกียจไม่ถูกต้อง เลวร้าย ถึงเลวร้ายเนี่ยคนที่มีใจอย่างพรหมเนี่ยเขาจะวางเฉยเพื่อจะไม่เกลียด วางเฉยเพื่อจะไม่ถือสา ถ้าพลอยยินดีหรือมุทิตาเนี่ยเขาจะใช้ว่าเมื่อเธอทำดีได้ดีเขาก็จะพลอยยินดี แต่ในมุมเดียวกันในโลกใบนี้มันมีด้านไม่ดีด้วยที่ชีวิตต้องเจอ เราไปเจอคนทำอะไรแย่ๆแล้วแย่จริงๆถ้าคนธรรมดาต้องเกลียดชัง แต่นิสัยอย่างพรหมเนี่ยเขาจะวางเฉยเพื่อที่จะไม่เกลียด ไม่เกลียด เจอคนทำไม่ดี ต้องโกรธก็วางเฉยเพื่อที่จะไม่ถือสา คนเราพร้อมที่จะไม่ถือสาได้ในสิ่งที่มันแย่จริงๆเนี่ยถ้าใจไม่สูงจริงทำไม่ได้ และจะไม่ถือสาได้ก็หมายถึงต้องวางเฉยดังนั้นการวางเฉยในมุมอย่างนี้เอาไว้ใช้สำหรับป้องกันไม่ให้จิตถือสา ไม่ให้จิตเกลียดชัง ไม่ให้จิตเกิดอคติเวรภัย คนคนหนึ่งเป็นคนเลวร้ายใครก็เกลียด แต่พรหมไม่เกลียด <laughs> นี่คือพรหม แต่ถ้าในธรรมดาของคนธรรมดาคนทุกคน ต้องไม่เกลียดคนดีแต่เกลียดคนไม่ดี นี่คือคนธรรมดาอย่าง อย่างที่เราเห็นในที่ทั่วไปเราก็จะเว้นคนไม่ดีแล้วก็ส่งเสริมคนดี แต่พรหมเขาใจกว้างกว่านั้นเขาสูงกว่านั้น เขา ชื่นชมคนดีไม่ถือสาคนเลว <laughs> หรือคนไม่ดี นั้นการที่ไม่ถือสาคนไม่ดีเนี่ยเท่ากับจิตของเขาไม่มี ผลกระทบ ในทางจะเสียอะไรเลยจิตไม่เสีย นี่คือข้อประเสริฐและข้อฉลาดข้อหนึ่งเวลาเราเจอสิ่งดีๆจิตเราจะดีแต่ไปเจอเรื่องไม่ดีจิตเราจะเสียเพราะเกลียดชังเพราะถือสานี่คือความไม่ฉลาดอย่างหนึ่งต่อตัวเองที่ไปเกลียดให้จิตตัวเองเศร้าหมอง แต่พรหมไม่ยอมให้ตัวเองเศร้าหมอง เจอคนดีๆก็ชื่นชม ยินดีใจตัวเองก็ได้อีกแล้วเป็นความบริสุทธิ์ต่อคน เจอใครไม่ดีก็ไม่เกลียดให้จิตตัวเองเสีย ไม่โกรธไม่ถือสาไม่อคติ ปล่อยวางเขาไปตามธรรมชาติ ซึ่งการที่เขาจะไม่ถือสาไม่เกลียดชังได้เนี่ยก็ต้องมีอุเบกขา นั้นใครที่มีอุเบกขาอย่างพรหมเนี่ยเขาก็จะมีใจ ที่สูงส่งในระดับที่ไม่เกลียดชังใครเลย ไม่ว่าคนนั้นจะน่ารังเกียจแค่ไหนก็ตาม <laughs> อันนี้ นั้นถ้ามนุษย์คนหนึ่งมีจิตอย่างพรหมเนี่ยมนุษย์คนนั้นเป็นผู้มีใจสูงส่งมาก สูงส่งกว่าเทวดา มีความละเอียดอ่อนโยนในทางใจสูงมาก เห็นอะไรก็พร้อมจะรัก เอ็นดู สงสารยินดีไม่ถือสานี่คือใจของพรหม พรหมอย่างเนี้ยไปอยู่ที่ไหนใครก็รัก เขาบอกว่าเมื่อใครก็ตามกระทำจิตของตน ให้เป็นจิตที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมของพรหมวิหาร คนนั้นจะเป็นที่รักของเทวดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ทีนี้ถ้าเราอยากมีใจอย่างนั้นเราก็ต้องทำอย่างไรให้เขาเริ่มสะอาดและเริ่มอ่อนโยน การเป็นพรหมนั้นหมายถึงความอ่อนโยนในขั้นปลายแล้ว เป็นขั้นปลายแล้วอ่อนมากเลยมันจึงกลั่นออกมา นี่ความรักเนี่ยหลายคนเกิดมาก็จะมีการสั่งสมมาแล้ว บางคนเนี่ย ติดมาเยอะเลยนิสัยอย่างพรหมบางคนก็ต้องอบรมจึงจะค่อยมีบางคนมีมาแล้วจริงๆ เกิดมาเป็นคนขี้สงสารตั้งแต่เด็กเลยแสดงว่าพรหมอาจจะมาเกิดก็ได้ <laughs> หรือเป็นคนที่ไม่เกลียดชังใครเลยเป็นคนที่มีใจอ่อนโยน เนี่ยนี่คือลักษณะนิสัย ของธาตุของใจที่มีคุณลักษณะ ความเป็นพรหม ความเป็นพรหมเป็นที่สบายอยู่แล้วในตัวเอง นะแล้วก็ก่อนจะเป็นพรหมต้องเป็นเทวดาก่อน อยากเป็นพรหมต้องเป็นเทวดาก่อนคำว่าเทวดาคือทำดีทำดีเพื่อคนอื่นทำบ่อยๆครั้งแรกทำดีเพื่อหวังบุญนั่นแหละแต่นานๆไป ทำดีก็จะไม่หวังบุญแล้วเหลือแต่อยากทำเพื่อคนอื่นดังนั้นทิศทางของเทวดาก็เปลี่ยนเป็นพรหมโดยไม่รู้ตัว อันนี้คือเรื่องการจะ มีใจอย่างพรหม และก็การที่มีใจอย่างพรหมเป็นเรื่องประเสริฐมากประเสริฐตรงที่ว่าในหมู่บ้านหนึ่งดันมีพรหมเกิดขึ้นแล้วหนึ่งคนสองคนหมู่บ้านนั้น น่าอยู่นะ
กลัวเธอหวั่นไหว
ถ้าในหมู่บ้านเรามีพรหมมาเกิดเราทำไง
กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
คนนั้นกลายเป็นพรหมเนี่ยเราอยากแต่จะไปหาเราอยากแต่จะเข้าใกล้
อยากบอกว่ามีพรุ่ง
นี่คือพรหม
ซึ่งในที่สุดก็คือตัวเองนี่เองนะคะรักษาใจตัวเองนี่เองลงมือทำแล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นมาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในที่สุดก็คำว่าอุเบกขาก็คือรวมทั้งเมตตากรุณามุทิตาอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะเอาละค่ะยังไงก็ตามเรื่องนี้ยังคงต้องขอโอกาสท่านอาจารย์ได้สนทนาต่อนะคะสำหรับเรื่องของการช่วยเหลือกันและกันในสังคมวันนี้ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลานะคะเราจะกลับมาใหม่วันพรุ่งนี้
ออกและมีฉัน
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำ ลังใจ